เป็น LGBTQ นี่แหละพ่อแม่เนี่ยยังไม่รู้นะครับแล้วต้องทำยังไงดีครับให้พ่อแม่เนี่ยยอมรับได้
มีหลายวิธีเลยที่จะใช้อะครับแต่อันนี้ขอยกเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ ยังไม่มีแนว
อืม
แล้วกันนะครับขั้นแรกก็อาจจะลองสังเกตพฤติกรรมพอเราผ่านทุกอย่างมาได้โดยที่เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่จะต่อต้านเราเลยอย่างเงี้ยครับก็ลอง
อืม ที่เคยเกริ่นไว้เนาะเราก็ต้องเข้าใจพ่อแม่เราระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะว่าเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมเราถึง คือรู้ตัวว่าเป็น LGBTQ นี่แหละพ่อแม่เนี่ยยังไม่รู้นะครับแล้วต้องทำยังไงดีครับให้พ่อแม่เนี่ยยอมรับได้มีวิธียังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่ายุคสมัยนี้เริ่มเปิดกว้างขึ้นมากนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางสังคมที่อาจจะยังปิดกั้นอยู่บ้างจริงๆมีหลายวิธีเลยที่จะใช้อะครับแต่อันนี้ขอยกเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่
อืม
ยังไม่มีแนว
อืม
แล้วกันนะครับขั้นแรกก็อาจจะลองสังเกตพฤติกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ว่าเวลาเห็นคนแบบที่เราเป็นอย่างเงี้ยในทีวีในรายการอะไรอย่างเงี้ยเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างเขามีการชื่นชมคนคนนั้นไหมเวลาคนคนนั้นประสบความสำเร็จหรือว่าทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขั้นต่อไปก็อาจจะเริ่มจะสะกิดๆให้คุณแม่รู้นะว่าเฮ้ยเราเริ่มมีความสนใจเหมือนคุณแม่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็อาจจะขออนุญาตพ่อคุณแม่หรือว่าถ้าบางบ้านที่ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก็เกริ่นๆก็ได้ว่าเฮ้ยเราจะไปงานนู้นงานนี้นะงานแฟชั่นนะงานเปิดตัวแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไร
อืม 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 อืม
ให้เขาเริ่มรับรู้สิ่งที่เราชอบนะครับว่าที่เราไปห้างเนี่ยไปเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเกริ่นนำขั้นต่อไปก็อาจจะเริ่มมีผลงานให้เขาเห็นนะครับเป็นผลงานที่แสดงตัวตนของเราเหมือนกันเป็นความชื่นชอบของเราไม่ว่าจะเป็นด้านแฟชั่นหรือว่าเราดีไซน์กระเป๋าหรือดีไซน์เสื้อผ้าออกมาสักตัวหนึ่งแล้วก็มีการจัดโชว์ผลงานหรืออะไรเงี้ยลองชวนเขามาดูว่าเขาชื่นชมกับผลงานที่เราทำหรือเปล่า
อืม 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 อืม
นะครับและอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ทำให้เขาเริ่มรับรู้แล้วก็ซึมซับในสิ่งที่เรากำลังจะบอกเขาในอนาคตแล้วกันพอเราผ่านทุกอย่างมาได้โดยที่เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่จะต่อต้านเราเลยอย่างเงี้ยครับก็ลองหาวิธีที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ลองบอกเขาไปตรงๆเลยบอกว่าคุณพ่อคุณแม่หนู
อืม
รู้สึกว่าหนูมีความสุขที่หนูได้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้คุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปิดใจคุยกันแต่หลังจากที่เราสังเกตมาแล้วว่าเขาโอเคเขาโฟลว์หมดทุกทางอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืมก็จากที่ฟังเนี่ยมันเหมือนเป็นการ balance เนาะระหว่างการที่เราทำตัวของตัวเองเพื่อแสดงตัวตนออกมาด้วยแล้วก็เป็นการรักษาความสัมพันธ์กับทาง พ่อแม่ผู้ปกครองเนาะให้เขารู้สึกว่า เราเนี่ย อยู่ข้างเขาเรายังเปิดใจให้เขาเรายังรู้สึกเหมือนเดิมเรายังรักเขาเหมือนเดิมเรายังเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมแต่อีกทางหนึ่งเราก็เริ่มสอบถามความคิดเห็นเขาไปเรื่อยๆเริ่มตะล่อมๆสอบถามความคิดเห็นเขาความคิดเห็นเขาเป็นยังไงบ้างเขามีความรู้สึกยังไงกับคนประเภทนี้แล้วถ้าเราทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงแล้วพอเราเริ่มไปทำปุ๊บเรามีผลงานแล้วเขาจะรู้สึกยังไงมันเป็นการรักษาความสัมพันธ์เนาะแล้วก็เป็นการแสดงตัวตนออกมาเนาะแต่คราวนี้เนี่ยหลังจากเรารู้สึกมีความมั่นใจรู้สึกดีขึ้นรู้สึกโล่งสบายใจแล้วว่าเฮ้ยมี โอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็เลือกเวลาที่เหมาะสมเนาะที่เขาอาจจะไม่ได้เครียดไม่ได้มีปัญหาเนาะแล้วก็หาจังหวะดีๆในการพูดคุยกันเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าอันดับแรกที่เคยเกริ่นไว้เนาะเราก็ต้องเข้าใจพ่อแม่เราระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะว่าเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมเราถึงอยากจะเป็น LGBTQ เนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแต่สุดท้ายแล้วมันคือด้วยความรักเนาะเราก็คิดไปในแง่บวกไปก่อนแล้วก็ปรับตัววางแผนแบบที่เราบอกกันแต่ถ้าสุดท้ายนะครับผลมันออกมาอาจจะเป็นตรงกันข้ามไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือคาดหวังไว้เนี่ยอย่าเพิ่งไปกดดันพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเราทำไมเขาไม่รักเราทำไมเขาไม่เห็นด้วยกับเราเรื่องเนี้ยเราบางทีเราก็ต้องให้เวลาพ่อแม่เราเหมือนกันเนาะขนาดเราเนี่ยเรายังให้เวลากับตัวเองในการคิดพิจารณาตัวเองแล้วก็พยายามให้พ่อแม่ปรับตัวดังนั้นทำไมเราถึงไม่ให้พ่อแม่มาพยายามปรับตัวกับเราด้วยนะครับเราก็อาจจะต้องเข้าใจเขาในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็พยายามเก็บตรงเนี้ย maintain ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราก็เป็นตัวของเราตรงนี้เรามีความสุขดีแต่ถ้ามันเกิดปัญหาเราก็อย่าให้เขารู้สึกว่าเราตีตัวออกห่างครับให้เรายังรู้สึกว่าเรายังเปิดใจให้กับเขาเรายังมีความรักต่อกันเรายังไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างความสัมพันธ์แล้วก็การเป็นตัวของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับอย่าลดในส่วนใดส่วนหนึ่งครับพยายามรักษาตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ
ครับก็ ฝากไว้เสมอนะครับว่ามนุษย์เรามีคุณค่าทุกคนนะครับถึงแม้เราจะบอกออกไปแล้วแต่ว่าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้แต่อย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจเลยก็คือว่าผลลัพธ์ที่เราได้บอกออกไปนั่นน่ะครับคือเส้นชัยแล้วอย่างน้อยการที่เราเก็บมาตลอดเวลา10
ที่เราคิด
20ปี30 ปีเนี่ยวันเนี้ยมันเป็นวันที่เราได้บอกทุกคนออกไปก็คือทุกอย่างมันก็เริ่มเคลียร์แล้ว
อืม อืม อืม
ที่เหลือก็เป็นเวลาของการที่จะจูนเข้าหากันแค่นั้นเองครับ
เวลาในการปรับ